รู้ได้ยังไงว่าเรานั่งสมาธิแล้วอยู่ในคลื่นอัลฟาแล้ว มันมีเครื่องมือที่เรียกว่า Electroencephalogram ที่ใช้อยู่ในโรงพยาบาล มันเป็นชุดหัววัดที่เอามาติดที่ศีรษะ แล้วก็ส่งสัญญาณภาพประมวลผลออกมาเป็นหน้าจอแล้วก็เป็นคลื่นสัญญาณต่างๆ ซึ่งคลื่นสมองเนี่ยเรามีอยู่ด้วยกัน ห้า คลื่น ก็คือคลื่นแกมมา คลื่นแกมมาก็จะเป็นคลื่นที่เราตื่นตัวมากที่สุด ถัดลงมาก็จะเป็นคลื่นเบต้า คลื่นเบต้าก็จะเป็นช่วงที่เราทำงานใช้สมองคิดวิเคราะห์แบบตอนที่ครูเรนี่อยู่แบบเนี้ยเรียกว่าคลื่นเบต้า ถัดมาก็คือคลื่นอัลฟา ทำไมเราถึงเรียกว่าคลื่นอัลฟา เพราะเป็นคลื่นแรกที่เราพบ แล้วก็คำว่าอัลฟาเป็นคำแรกของภาษากรีก คลื่นนี้แหละที่ครูอยากให้ทุกคนจำ เพราะว่าเป็นคลื่นที่เราจะใช้ประโยชน์จากเขาในการที่จะโปรแกรมจิตสิ่งที่เราปรารถนาช่วงนี้ อ่ะเดี๋ยวครูจะกลับมาอธิบายว่าแล้วรู้ได้ยังไงว่าอัลฟาแล้ว คลื่นสมองถัดไปอันที่สี่ก็คือคลื่นทีต้า คลื่นทีต้าช่วงนี้จิตเราจะเป็นสมาธิมากๆกว่าคลื่นอัลฟา ถัดไปคลื่นเดลต้า ตอนที่เรานอนหลับร่างกายเราจะไม่รับรู้ใดๆ นอกจากคลื่นที่ครูบอก ครูเห็นมีขายเครื่องที่เป็นสายคาดแบบนี้ มีตามพวกออนไลน์ eBay หลัก พันปลายๆหรือหลักหมื่นที่เราถ้าเราอยากจะเล่นแล้วก็ซื้อมาวัดได้ มีการทดลองนะคะ ครูเห็นในอินเทอร์เน็ต วัด คลื่นสมองของพระเกจิอาจารย์ดังๆที่นั่งสมาธิ เขาพบว่าตอนที่นั่งสมาธิอ่ะคลื่นจะอยู่ในช่วงอัลฟา บางคนลึกลงไปถึงช่วงทีต้านะคะ ทีนี้อัลฟา คลื่นอัลฟาตอนนั้นเราสามารถรับรู้ได้โดยการสมองเราเนี่ยจะเป็นสมาธิ แล้วก็จดจ่อโฟกัสกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้ดีขึ้น ในส่วนของร่างกายหายใจได้ลึกขึ้น แล้วก็ยาวขึ้น เป็นช่วงที่มีจินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์ บางครั้งเนี่ยเราจะได้รับ ข้อมูลอะไรบางอย่าง เหมือนต่ออินเทอร์เน็ต โดยปกติบางทีเราคิดไม่ได้ แต่เราจะเหมือนมีข้อมูลไหลเข้ามาหาเราในช่วงที่เรานั่งสมองอัลฟาตรงนั้นนะคะ ประโยชน์ในการที่เราจะเอาไปใช้ว่าเมื่อเรานั่งสมองอัลฟาแล้วเราทำยังไงต่อ ให้เราคิดเป็นภาพหรือจินตนาการขึ้นมาว่า สิ่งที่คุณต้องการเป้าหมายที่คุณต้องการอยากจะได้อะไร มันสามารถได้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายใหญ่ สามปี ห้า ปีข้างหน้า หรือเป้าหมายที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ เป็นต้นว่าสมมุติว่าวันนี้เราเครียดมากเลย พรุ่งนี้ฉันจะต้องไป present งาน หรือไปทำอะไรที่เราไปสอบ หรือไปทำอะไรที่เรารู้สึกเครียดกลัวจะไม่ได้ คืนนี้ให้เรานั่งสมาธิจนถึงคลื่นอัลฟา แล้วก็ให้คิดภาพกับจินตนาการว่าพรุ่งนี้ฉันไปแล้วสำเร็จยังไง อยากจะเห็นอะไรแบบไหน ให้คิดแบบนั้น อันไหนที่ไม่ได้อยากให้เกิดขึ้นไม่ต้องคิด คิดเฉพาะสิ่งที่อยากได้ว่าเป็นแบบไหน และใครที่สนใจอยากจะเรียนกับครูทักที่ ไลน์ แอดนี้ได้ค่ะ